แล้วมึงบอกว่าทำกรรมมากรรมเก่าทำไมต้องรับผลจากการกระทำไม่เห็นมีใครแจ้งข้อกล่าวหาเราเลยว่าเราทำกรรมอะไรมามึงรู้อยู่แก่ใจ มึงเป็นคนทำเลวทำชั่วเองมึงอ้างไม่ได้หรอกว่ามึงไม่ได้ทำคนที่บอกให้กูสุภาพมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู มึงฟังไม่ได้ระคายหูก็เดินออกไปใส่หัวกระบาลไม่ต้องมานั่งฟังกูให้ระคายเคืองหู นะ มันยากเย็นมากจะหรอแค่เดินออกไปเนี่ยออกจากไลฟ์สดไม่ต้องมาถอนไม่ต้องมาสอนกูว่าทำไมไม่สุภาพกูจะพูดแบบนี้เรื่องของกูมึงเห็นว่าไม่ควรฟังก็ไม่ต้องฟัง คนก็ฟังกันอยู่เป็นหมื่นคนก็ฟังได้มีมึงดัดจริตอยู่ไม่กี่คน ถ้ามึงดัดจริตมากมึงก็เดินออกไป กูดังเพราะความไม่สุภาพ ถ้ามึงบอกว่ากูดังมันบอกกูว่าดังหน่อยตอนนี้ดังแล้วสุภาพหน่อยแสดงว่ากูตอแหลสิ ฮะพอเวลากูดังปุ๊บก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองเหรอ เพื่อยอมรับความดังนั้นไม่ กูดังเพราะกูไม่สุภาพนี่แหละถ้ากูสุภาพกูจะดังแบบนี้เหรอ กูไม่เคยสนใจใครนะ แล้วกูไม่เคยขอให้ใครมาทำข่าวกูด้วยกูไม่จำเป็นต้องให้ใครมาทำข่าวกูด้วยกูไม่ได้อยากดังด้วยเอาตรงๆกูไม่เคยคิดว่ากูอยากจะดัง กูไม่ได้สนใจเลยกูสนใจแต่เนื้ออรรถเนื้อธรรม ถ้าดังแล้วธรรมะพุทธเจ้ามันเจริญรุ่งเรืองได้กูยินดีในการดัง แต่ถ้าดังแล้วมันไปดังด้านอื่นไม่ดังในคำสอนพุทธเจ้ากูไม่ดังดีกว่าเสียเวลาเพราะเจตนาในการสอนธรรมะของกูให้คนตื่นรู้ในธรรมะของพระพุทธเจ้า กูไม่เคยสนใจ มีรายการอะไรก็ตามสำนักข่าวไหนก็ตามสัมภาษณ์กูกูไม่เคยได้ตังค์นะ ถ้ากูอยากดังเพราะกูต้องการผลประโยชน์ป่านนี้เหรอกูแสวงหาผลประโยชน์ไปแล้ว มึงรู้ไหมมีคนมาขอให้กูรับรีวิวสินค้า หลายตัวมากเครื่องนวดไฟฟ้าเอ่ยยาหม่องเอ่ยเครื่องอะไรนะไออาหารเสริมเอ่ยมาขอให้กูรีวิวสินค้าให้ กูไม่เอากูไม่รับสักอันเพราะอะไรมันไม่ชอบโดยธรรมกูไม่ทำ แทนที่จะเป็นช่องทางในการหาเงินได้กูก็ไม่เอา ถ้าความดังกูทำให้ตัวรีวิวสินค้ามาหากูเยอะแยะ แล้วกูอยากได้เงินโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้านกูทำไปแล้ว กูฝืนจากการตั้งเจตนาของกูในการสอนธรรมกูทำไปแล้วป่านนี้กูเอาสินค้ามาวางหน้ากูเต็มไปหมดแล้ว ป่านนี้กูรีวิวสินค้ากูเชียร์แล้วไปติดตามช่องนี้นะไปติดตามช่องนั้นนะ ของที่กูจะขายจะเป็นของของกูเองเท่านั้นกูไม่รับของใครเท่านั้น เพราะอะไรมันเป็นอาชีพของกู แต่ถ้ากูรับของคนอื่นเข้ามาขายเมื่อไหร่เรียบร้อยกูจะตายเมื่อนั้น เพราะอะไรกูต้องง้อผลประโยชน์คนอื่น กูจึงไม่เคยทำ แล้วกูจะไม่ทำด้วย มันจะไม่มีทางที่จะเห็นกู ว่ากูจะได้รีวิวสินค้าใครกูไม่รับกูประกาศตัวนี้เลยกูไม่รับรีวิวสินค้า มีคนติดต่อมาหลายเจ้ามากกูไม่รับ มึงอย่าคิดว่ากูดังแล้วกูจะหาผลประโยชน์นะยากกูบอกเลยกูไม่ทำแก้ไขยังไงดีวะไอคนที่ขอขึ้นมา PK เนี่ย กูจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วเวลามันขอขึ้นทุกครั้งไม่หลุด ใครรู้วิธีบอกอาจารย์หน่อยวะ เบื่อมากเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ เวลาคนขอขึ้น PK อ่ะไม่จะหลุดทุกครั้ง แล้วปิดไม่ได้ด้วยนะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ปิดคำเชิญแล้วมันปิดไม่ได้ ปิดหมดทุกอย่างแล้วเราลองขอดิขอไม่ได้นะแต่มันจะมีบางคนเท่านั้นที่ขึ้นได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันไม่ได้ว่าขึ้นได้ทุกคนนะมันจะมีบางคนที่ขึ้นได้ก็ไม่รู้ทำไม มึงไม่ต้องมามีใคร PK กับกูกูไม่ PK ใครเท่านั้นไม่ต้องสาระแน กูไม่เชิญไม่ต้องขึ้นมา มันเสียเวลาชาวบ้าน ใครก็ตามกูพูดตรงนี้นะใครจะขอกู PK กูไม่ให้ขึ้น ไม่ต้องสาระแนไม่มีประโยชน์กูไม่เห็นประโยชน์ของการ PK กูก็ไม่ให้ขึ้น เวลามันขึ้นมาทีไรไม่หลุดทุกที มึงรอก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวจะมีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่กูจะไลฟ์สด สอนธรรมะโดยให้คนขึ้นใหม่ รอสาธยายธรรมเล่มนี้ให้จบก่อน รอสาธยายธรรมขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ให้จบก่อนนี่ กำลังสาธยายธรรมอยู่ อีกไม่นานจะจบแล้วจบเมื่อไหร่ เตรียมตัวขึ้น แล้วขึ้นมาเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวรับกูด้วย แล้วมึงจะรู้เลยว่า ความบรรลัยเป็นยังไง อยากขึ้นกันมากนะใช่ไหมเดี๋ยวมึงได้รู้ รอก่อนใจเย็นๆ อีกไม่นานเกินรอ เหลืออีกไม่นานหรอกเหลือไม่เกิน10 วันหรอก อีกไม่เกิน10 วันเดี๋ยวก็อาจารย์ให้ขึ้นไมค์ได้แล้ว ใจเย็นๆทำไมพ่อแม่ด่าเราไม่บาป แต่ลูกด่าพ่อแม่ทำไมถึงบาปมึงรู้ได้ไงไม่บาปมันบาปเท่านั้นแหละมึงด่าใครก็บาปพ่อแม่ด่ามึงก็บาปถ้าไม่มีเหตุมีผลในการด่า ด่าด้วยความอาฆาตพยาบาทมากแล้วมันโดนหมดอ่ะ ทำไมมันจะไม่โดนล่ะมันโดนหมดทั้งนั้นอ่ะ เห็นยังไงกับร่างทรงคอสเพย์กูไม่รู้กูไม่ได้ดู กูก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งกูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรร่างทรงคอสเพย์อะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย แล้วกูก็ไม่ไปเสียเวลานั่งดูแล้วกูเห็นแล้วกูก็รำคาญแล้ว แค่กูเห็นวิกผมกูก็รำคาญแล้ว การจุดธูปจุดเทียนจำเป็นในการบูชาไฟไหมครับ จุดเทียนถึงเป็นการบูชาไฟไหมครับมึงจะบูชาทำไมไฟ มึงบูชาไฟมึงก็จุดเตาแก๊สแต่จุดธูปบูชา ไฟมึงบูชาทำไม เอี่ยวคำสอนพุทธศาสนามันมั่วมั่นใจมันมั่วไงมันไม่รู้หลักไงคนไม่รู้หลักก็ไปเชื่อตามมันไปโง่ตามมันไปปัญญาอ่อนตามมัน ศาลหน้าบ้าน เขาบอกว่าถ้าเราไม่ไหว้จะทำให้คนในบ้านไม่สบายจริงไหมครับไม่จริงอะนะ บ้านกูก็ไม่ไหว้มึงมาดูบ้านกูนี่มีทั้งศาลเจ้าที่มีทั้งศาลพระภูมิหลังมาเริ่มกูก็ไม่ได้ไหว้ทุกวันนี้ไม่มีใครในบ้านกูไหว้ มันมีนางรำตัวหนึ่งนะนางรำอยู่ตัวหนึ่งที่เคยมาด่ากูเมื่อนานมาแล้วนะ ที่บอกว่ายังสอนพ่อสอนแม่ให้เลิกไหว้ศาลพระภูมิไม่ได้เลยไปสอนชาวบ้าน มันฟังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะมันเคยด่ากู ทุกวันนี้กูทำได้แล้วนะพ่อแม่กูเลิกไหว้ศาลพระภูมิแล้วดีใจกูด้วยนะกูสามารถสอนให้พ่อแม่กูเนี่ยเลิกทำเดรัจฉานวิชาได้ มาดูแล้วกันสำเร็จแล้ว กูได้ตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแล้วนะ ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน ทำให้เขาเนี่ยแก้ไขความเห็นผิดได้มาฝึกปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้ ในปีนี้เนี่ยนะไม่ใช่ปีก่อนนะปีนี้แหละ ไม่นานไม่กี่เดือนนี่เองช่วงประมาณเมษาที่ผ่านมานี่เอง ทุกวันนี้ศาลพระภูมิกูอ่ะไม่มีใครไหว้แล้วเลิกไหว้ก็เนี่ยเขาตั้งไว้ก็ไม่มีใครป่วยนะก็ยังแข็งแรงดี มันเคยด่าอาจารย์ไงคนในบ้านตัวเองยังสอนไม่ได้ไปสอนคนนอกบ้านนี่ไงกูสอนได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้กูสอนได้แล้วใช่ไหมเพราะกูสอนในบ้านกูสำเร็จแล้วนะ อีนางรำที่เคยไลฟ์สดกูเมื่อก่อนเนี่ยแต่ไม่มีใครเข้าไปดูนะมีแต่คนเข้าไปด่า กูก็สงสารมันนะ หาพวกนะ คนไม่มีหลักเอากูไปด่ามันจะมีแต่คนไปด่าซ้ำมัน มึงจำไว้นะใครเอากูไปด่านะมึงจำไว้นะ มันจะมีอยู่แค่สองด่าที่ด่ากูได้หนึ่งด่ากูว่ากูพูดหยาบสองด่าว่ากูพูดโวยวาย เสียงดัง ด่ากูได้แค่นั้นแหละถ้าด่าโดยหลักเกณฑ์หลักการไม่มีใครด่ากูได้ถ้ามันด่ากูโดยหลักเกณฑ์หลักการเดี๋ยวมันโดนคนอื่นด่าเพราะอะไรเพราะเวลามันด่ากูมันไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลใครฟังก็รู้ได้ว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากันคนฟังเขามีปัญญา คนฟังมันฟังออกอะไรมีเหตุมีผลอะไรปัญญาอ่อน กูเห็นหมอดูฮวงจุ้ยมีคนส่งมาให้กูดูเรื่องเสาไฟเมนอะไรนะส่งมาให้กูดู มันไม่ได้เอ่ยชื่อกูหรอกแต่กูรู้ เพราะกูพูดกระทบกับเรื่องพวกนี้เยอะ พอเวลาคนฟังกูกับฟังมันอ่ะ ทุกคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าข้างกู ตามหลักเหตุหลักผลไม่มีใครเข้าข้างมันสักคนมีแต่คนด่าว่ายกตัวอย่างได้ปัญญาอ่อนมากมึงดูแล้วกันกูบอกแล้วใครก็ตามเอากูไปด่านะเตรียมตัว ยากที่จะด่ากู เพราะกูมีหลัก แบ็คกูดีกูพูดเสมอว่าแบ็คกูดีใครก็เอากูไม่ได้เส้นกูดีกูมีเส้นใหญ่ ใครจะมาจัดการกูนะมึงไม่ต้องมาหรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ยาก ยากมาก เส้นกูใหญ่ ใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้มึงรู้ไหมเส้นกูคือใครแบ็คกูใครพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังกูนะ คำสอนทุกคำสอนที่กูสอนพวกมึงเนี่ยเอามาจากพระพุทธเจ้านี่แบ็คกูใครก็ทำกูไม่ได้ใครก็เอากูไม่ลง แบ็คกูใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่านายพลกูจะบอกให้ ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา ใหญ่กว่าทั้งหมดกูแบ็คดีกูบอกแล้วใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้ อยากเอาศาลพระภูมิที่บ้านออกแต่กลัวแม่ว่าทำยังไงดีครับศาลพระภูมิใครล่ะ ศาลพระภูมิแม่มึงมึงก็ไม่ต้องไปเอาเขาออกถ้าศาลพระภูมิมึงมึงค่อยเอาออก มึงดูสิศาลพระภูมิเนี่ยไม่ใช่ศาลพระภูมิกูกูยังไม่เอาออกเลยกูก็วางไว้อย่างนั้นแหละมันจะไปหาอะไรล่ะก็แค่ไม่ได้ไหว้ จู่ๆมึงจะไปยกของเขาไม่ได้มันไม่ใช่เงินมึงนะ ถ้าเงินมึงมึงจะเอาออกตอนไหนก็ได้ถ้าเงินคนอื่นมึงอย่าสาระแนไปยุ่งกับเงินเขา มึงจะไปยกของเขาทำไมล่ะ มีมันก็ไม่ตายเนี่ยมันจะเป็นอะไรกูก็มีไว้นะแต่กูไม่ไหว้ไง ไปทุบทำไมของมันเสียตังมา มึงก็เอาไปประดับสวนก็ได้เมื่อก่อนกูไหว้พญานาคกูก็ไม่ทิ้งนะ ใครมาบ้านกูก็ยังเห็นพญานาคอยู่ยังเห็นสิงโตวางอยู่หน้าบ้านอยู่ก็มันสวยกูก็เอาวางไว้ประดับบ้าน เพราะกูไม่ได้ไหว้แล้วนี่กูไม่ได้บ้าแล้วกูเลิกปัญญาอ่อนแล้ว ใครมาบ้านกูจะเห็นตรงนั้นมีตรงนี้มีรูปปั้นกูไม่ได้ไหว้แล้วกูจะทิ้งทำไมกูเสียตังค์ซื้อไปแล้วอ่ะทำไมกูต้องทิ้งด้วยกูเสียตังค์กู กูก็วางประดับสวนไปน่ะวางไว้ข้างอ่างน้ำเนี่ยสวยดีออก พญานาค ศาลพระภูมิก็สวยดีเหมือนปราสาทราชวังก็วางไว้ก็สวยดีกูก็ชอบมันสวยดีออก มึงจะไปทุบทำลายทำไมมึงซื้อเงินมามึงเสียตังค์มาในเมื่อมึงเลิกความเห็นผิดได้แล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นจะเป็นแค่วัตถุเท่านั้นไม่มีผลต่อจิตใจมึงแล้ว ทุกวันนี้กูมีอะไรก็แล้วแต่ไม่มีผลต่อจิตใจกูเท่านั้นอ่ะ มันจะมีผลต่อจิตใจได้ไงในเมื่อกูวางมากูเอาผ้าคีริ้วยังเช็ดมาเช็ดยังเช็ดได้เลยแต่กูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามอะไร กูเดินข้ามมาข้ามกูก็อะไรกูก็วางกูก็วางไปตามประดับประดาตกแต่งบ้านมันก็สวยดี มึงจะให้กูทิ้งตุ๊กตาจีนเหรอตุ๊กตาจีนกูซื้อมาเท่าไหร่อย่างแพง งานกังไสงานจังงานเจียอัวงานปังโคย งานกระเบื้องไฉซิงเอี้ยอย่างเงี้ย เทพของการอะไรนะโชคลาภอย่างเงี้ยหิ้วกระเป๋าอะไรนะหิ้วถังเงินถังทอง แล้วเป็นงานปังโคยเก่าอ่ะ มีตาปั๊มด้วยอ่ะ งานกระเบื้องอย่างดีเลยมึงใช้กูทิ้งแล้วก็ประดับบ้านไว้ก็ไม่เห็นเป็นหาอะไร งานตุ๊กตานางฟ้างานโป๊ยอะไรโป๊ยเซียนอย่างเงี้ย มึงเคยเห็นหรือเปล่าตุ๊กตาไซอิ๋วอ่ะบ้านกูมีนะไซอิ๋วอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะซุนหงอคงอ่ะ เมื่อก่อนนี่กูดีเชื่อมากเลยนะเจ้าแม่กวนอิมอะไรเนี่ยไซอิ๋วเนี่ยกูก้มลงกราบเลยกูกราบหมดตือโป๊ยไก่ไซอิ๋วลิงเนี่ย หงอเจเลงหงอเจ๋งเนี่ย เจ้าแม่กวนอิมสี่คนเนี่ย พระถังซัมจั๋งเนี่ยกูไหว้หมดอ่ะกูไหว้ยันลิงอ่ะกูบอกให้ กูยังมีรูปปั้นอยู่เลยเนี่ย คณะเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎก เป็นงานปังโคยเก่าหายากมากมึงไปหาที่ไหนก็หาไม่มีแต่กูมีมึงจะให้กูทิ้งเหรอ ถ้ากูทิ้งกูก็โง่แล้วกูซื้อมาตั้งแพง และงานอย่างเงี้ยไม่มีใครมีกูจะบอกให้กูนี่มีหายากมากที่จะมีงานแบบกูมี คนที่เล่นของเก่าจะรู้เดี๋ยวกูหยิบให้ดูเดี๋ยวกูไปพักก่อนเดี๋ยวกูจะเบรกแล้ว นี่เดี๋ยวกูมึงรอดูนะเดี๋ยวว่ากูมีจริงแล้วป่ะเดี๋ยวกูไปหยิบมาให้ดู มึงจะให้กูทิ้งทำไมแต่กูไม่ได้ศรัทธากูไม่ได้สรรเสริญกูไม่ได้จุดธูปไหว้กูไม่ได้เอาพวงมาลัยมาคล้อง ก็มันเป็นของประดับบ้านได้มันเป็นของเก่าของโบราณกูก็เห็นมันเป็นศิลปะสวยงามกูก็มีติดบ้านว่ามันจะเป็นหาอะไรก็มีคนมาถามอาจารย์อาจารย์พระแม่นั้นพระแม่นี้เนี่ยพระแม่ลักษมีพระศิวะ ตอนนี้หนูไม่เชื่อแล้วแต่มันเป็นศิลปะหนูว่ามันสวยดีเก็บไว้ได้มาเอาได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะ มึงเก็บไว้เลยแต่มึงไม่ได้ไหว้แล้วมึงรู้แล้วไงมึงเลิกความเห็นผิดแล้วมึงเก็บไว้เป็นศิลปะเลยเป็นความสวยงามมึงจะเก็บฤาษีไว้ก็ได้ไม่เป็นไร มึงจะมีฤาษีก็ได้ใครจะเห็นว่ามึงเอ้ยยังมีฤาษีอยู่มีแล้วยังไงอ่ะทำไมหนักหัวกระบาลมึงเหรอ กูทิ้งความเห็นผิดแล้วกูจะมีศิลปะวิทยาการแต่กูไม่ได้ก้มลงกราบกูไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยกูมีไว้ประดับบ้าน มันเป็นศิลปะมันเป็นปูนปั้นมันเป็นศิลปะวัฒนธรรม มันเป็นศิลปะความงามกูมีว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะก็มันมึงเมียเหมือนมึงมีพัดลมอย่างเงี้ย โทรทัศน์พัดยมตู้เย็นอะไรของมึงมึงมีมึงก็มีไปจะไปหาอะไรล่ะมึงไม่จำเป็นต้องทิ้งกูจะบอกให้ มึงเก็บไว้ทั้งหมดใครต้องการเลิกความเห็นผิดมึงสามารถเก็บทุกอย่างไว้ได้หมดมึงจะขายเอาเงินกลับคืนมาก็ได้เพราะมึงไม่ได้มีเจตนาในการทำให้ใครความเห็นผิดเพราะมันมีความเห็นผิดกันอยู่แล้วมึงไม่ได้เป็นต้นเหตุแต่เวลามึงขายมึงอย่าไปขายว่าเนี่ยวัตถุมงคลอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ความเห็นผิด แต่ถ้ามึงขายอันนี้เป็นของเก่ากูเก็บมานานแล้ว มึงจะซื้อไหมล่ะแต่มึงอย่าไปบอกเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์สิ ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นความเห็นผิดมึงสามารถเก็บทุกอย่างไว้ได้หมดพระพุทธรูปเอ่ยพระเครื่องเอ่ยเทพเทวาเอ่ยมึงอยากเก็บเก็บมึงไม่อยากเก็บมึงเอาออก ใครจะว่ามึงได้มันได้เท่านั้นมันแล้วแต่มึง ตัวมึงไม่มีความเห็นผิดแล้วมันจะเป็นอะไร ไม่ต้องสาระแนใครจะถามก็ถามอะไรกูก็ไม่ใช่เรื่องของมึง ไม่ต้องสาระแน กูเห็นถามหลายคนแล้วใครถามอะไรคะใครถามอะไรคะ แล้วเขาพูดทำไมคะเขาด่าใครคะดิเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากให้ไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ต้องเจอ ฟังอย่างเดียวมึงไม่ถามมึงเงียบปากนั่งฟังไม่อยากฟังใส่หัวออก กูบอกก่อนนะมึงอย่านะฮะ มึงอย่ามาเล่นกับกูนะกูบอกก่อนนะ มึงไม่ต้องอยากรู้หรอกฟังอันไหนทันก็ทันไปมึงฟังไม่ทันมึงก็ออกไปฟังย้อนหลังเอานู่น มันวุ่นวายจริงๆอะนะกูจะต้องตอบมึงทุกคนเลยไหม เวลากูด่าใครทีมึงพอเวลามึงถามมาปุ๊บใครกำลังด่าอะไรใครกำลังถามอะไรขอกูก็ต้องหยุดด่าใช่ไหมแล้วกูต้องกลับมาตอบมึงก่อนใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะจบ ไม่ต้องถามมึงฟังไปเลย เดี๋ยวมึงฟังอันไหนรู้เรื่องมึงก็เอาวันนั้นแหละจับประเด็นนั้นเอาไป ถามเก่ง เวลาจะถามอะไรมันมีประโยชน์ถามคำถามที่มึงเกิดประโยชน์ในการใช้ชีวิตมึงไม่ใช่มาถามด่าใครเหรอคะ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรเหรอครับ มันไม่มีประโยชน์ คนอื่นเขารู้หมดแล้วเหลือมึงคนเดียวไปไหนมาล่ะ มาช้านะมึงเนี่ยหัดเข้ากลุ่มไลน์ซะบ้างเดี๋ยวกูมีกลุ่มไลน์นะ เวลากูไลฟ์สดเที่ยงถึงบ่าย 3เนี่ยก็ช่วยกรุณาแหกหูแหกตามาให้เร็วหน่อยอย่ามาเลท เนี่ยมึงไม่เข้ากลุ่มมึงไม่เข้าแก๊งกระโถนอ่ะ มึงไปขอก็เข้าแก๊งกระโถนสิมันมีแก๊งกระโถนอยู่น่ะ จะได้รู้ข่าวสารบ้านเมืองเขาบ้างแล้วเวลามาช่วยกรุณามาให้ทันแล้วไม่ใช่โผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แล้วมึงจะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะ แล้วกูจะต้องอธิบายให้มึงฟังทุกครั้งไหมคนหนึ่งเข้ามากูต้องอธิบายใหม่อีกคนหนึ่งมาเข้ามากูต้องอธิบายใหม่ไหม แล้วทำไมกูจะต้องอธิบายเพื่อมึงคนเดียวอ่ะ ไหนกูตอบกูหน่อยสิ มีมึงคนเดียวเหรอที่รอฟังกูอยู่เนี่ย ใช่หรือเปล่า ไม่ต้องมาถามกูว่ากูกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ไม่ต้องมาถามมาเสียเวลา จะถามทำไม กูติดงานกับเบื้องมึงไว้นะเดี๋ยวกูขึ้นไปเอามาให้ดู กูจะให้ดู ที่กูพูดกูมีหมดกูจะบอกให้ ผานไถกูก็ยังมีเมื่อวานกูพูดเรื่องผานไถไป กูยังมีอยู่นี่ไม่ได้เอาไปไหน ผานไถกูสวยด้วยกูจะบอกให้ บ้านไม่จำเป็นต้องมีศาลพระภูมิ เมื่อก่อนกูมีเจ้าแม่กวนอิมนี่ใหญ่กว่าตัวกูนั่งอีก กูขายแดกไปแล้ว เมื่อก่อนกูมีผมมาเริ่มพระกูเนี่ยองค์ใหญ่ๆเท่านั้นหนักๆเท่านั้นยกสองคนยกสองคน พญานงพญานาคกูมีมาหมดอ่ะมึงจะเอากี่บาทกี่อันละมึงจะเอาอะไรล่ะ รูปกูก็เคยให้ดูไปแล้วว่ากูมีจริงไหม ของที่กูมีไม่ใช่เลซิ่นสังกะบวยนะกูบอกให้ ไอ้ที่พวกมึงมีการเป็นเลซิ่นตุ๊กตาน่ะอันนั้นพวกเรียกว่าของเซงกระบวยของกูล่ะกูไหว้อะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นทองเหลืองเท่านั้น ไม่ใช่ทองเหลืองกูไม่ไหว้ ของที่กูมีเนี่ยมีที่บ้านกูซุดแต่กูจะบอกให้หนักเป็นตัน รวมกันแล้วเนี่ยหนักเป็นตัน